นะครับถือว่าเป็นงานแรกๆของที่แบบตั้งแต่คลอดน้องคนที่สามเป็นไง
หลัง
ใช่
ใช่
บ้างงานแรกแหละเนาะ
ค่ะ งานก็งานแรกก็มีมีเล่นคอนเสิร์ตไปประมาณสองงานอะไรอย่างนี้
โอ้โห
แต่ก็ แล้วก็เนี่ยแหละค่ะมามางานนี้
เลิกยังเลิกยุ่งเลิกยุ่งหรือยังคะกับการเลี้ยงลูกคนที่สาม
อ๋อเจ๊คิดว่าอีกนานค่ะ
โอ้โห
เป็นปีเป็นปี
<laughs> อ๋ออีกนานค่ะอีกนานใช่
ค่ะ เอา
เป็นไงคะพอเพิ่มมาอีกคนเพราะว่าเห็นมันมีภาพที่แบบร้องคนร้องอีกคนนึงจะเอาอย่างอะไรอย่างเงี้ย
เพราะสามคน โอ้โห ก็เรียกว่าชีวิตประจำวันก็ตื่นมาเลี้ยงลูก แล้วก็ไม่มีอะไรที่เสร็จสักอย่าง แล้วก็นอน แล้วก็ตื่นมา แล้วก็เป็นไซเคิลเดิมไปเรื่อยๆทุกวัน
เอาพลังมาจากไหนแม่เอามาพลังมาเลี้ยงลูกเนี่ย
ก็ มันต้องสู้ให้ได้อะค่ะ เพราะมันจะต้องผ่านไปให้ได้ทุกวัน
ค่ะ
อ่า
คนที่ คนคนที่สามมีความคล่องขึ้นไหมคะพี่เดีย
ใช่ก็ ก็ถ้าในเรื่องของการดูแลก็คล่องขึ้น
ก็คือแต่
อืม
แต่ว่า
ว่าความสามคน
แต่ว่ามันสามคนไง
จะวุ่นมันจะวุ่น
มันก็จะเหนื่อยกว่าเดิมเยอะคูณ
เออ
พี่เดียแล้วหลังจากนี้ก็คืออาจจะได้เห็นงาน
สามเข้าไป
แบบอะไรเงี้ยน้อยลงหรอเพื่อจะเอาแบบเวลาให้ทุ่มให้กับคนที่สามก่อน
เวลาไปเลี้ยงลูก
ก็ก็คงดูแลเขาให้อย่างน้อยก็ผ่านช่วงการให้นมก่อนอะไรเงี้ยแล้วก็
อ๋อ
ค่ะ
แล้วก็ค่อยกลับมาลุยเต็มๆเลยเพราะตอนนี้คนโตดีแลนแล้วก็เดมี่ก็ไปโรงเรียนแล้ว ก็รู้สึก
อ่า
อืมก็สบาย
ว่าอ่ะ ใช่ก็สบายหน่อย แต่ว่าคนเล็กเนี่ย
ช่วงกลางวันก็จะโอเคหน่อยเด็กๆเรียนแต่ว่าช่วงกลางคืนพออยู่กันครบสามคนก็จะมีความวุ่นวายนิดนึง
ค่ะ
คุณพ่อช่วยจับไหมครับคุณพ่อช่วยจับ
ผมผมก็ดูเขาจะจะเน้นดูแลคนโตเป็นหลักไงก็จะพยายามหาพาไปพาไปหา
ค่ะ
กิจกรรมคุณพ่อมีกิจกรรม
กิจกรรมทำเล่นกีฬาเล่นดนตรีอะไรอย่างนี้เพื่อที่จะเบาทางนี้นิดนึงเพราะว่าช่วงนี้ก็ต้องแบบว่าให้นมลูกให้นมจากเต้า
ค่ะ ค่ะ
นะครับผม
ครับ
ไม่เอาแล้วนะครับ
ฮะ
เอาอีกไหมครับ
ไปไปต่อไหมคะ
เอาอีกเหรอ
สี่ไหมคะคนที่สี่
สนามฟุตบอลไงที่พี่แมทตั้ง
ก็
Oh no
ไว้อ่ะ
โอ้
เออ
Oh no มาตั้งแต่คนที่
คนที่สามก็โอ
ก็โอเค
สองแล้ว
โน่นะพี่เดียคนที่สามก็โอโน่นะ
แล้วคนที่สองก็ oh no แล้วอยู่เซอร์ไพรส์มาคนที่สามเซอร์ไพร
เออ เออแล้วคนที่สี่ล่ะคะ
ส์
คนที่ สี่ก็ยิ่งเซอร์ไพรส์ใหญ่เลย
no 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 ไม่ต้องมาเซอร์ไพรส์
เผื่อได้ลูกแฝดเลยนะ
จะเป็นไปได้ไหมคะพี่ลีเดีย
no
แต่ก็โอเคสามคนก็รู้สึกว่าว่าอบอุ่นดี
ไม่ไหวแล้ว
happy happy
ค่ะ
มีแผนกับคุณสามีทำ
มาก
ทำหมันไหม
ถาวรเลยไหมคะ
อุ้ย
นะคะ เมื่อไหร่ดีคะคุณพ่อ เมื่อไหร่ดีคะ เมื่อไหร่ดีคะ หรือทำที่บ้านก็ได้นะคะทำที่บ้านเลยนะ
ครับ จะทำเองเลยเหรอ
ทำเองเลยเหรอแม่
ก็ เดี๋ยวดูก่อนเดี๋ยวว่ากันเดี๋ยวว่ากันเดี๋ยวว่ากัน
ว่าแต่ว่ามีมีคุยกันไหมพี่
มีมี plan นี้ไหม
เดี๋ยวว่ากัน
ก็มีมีคุยกันอยู่ใช
ก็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 คุยกันอยู่ก็ปรึก่ษากันอยู่จริงก็คุยกันมานานแล้วแหละแต่ว่าก็เดี๋ยวว่ากันไป
ค่ะ
แต่ว่าคนนี้มาก่อนเนี่ย
ครับผมว่ากันก่อน มาก่อนก็โอเค
อ๋อ
แต่พี่เดียยืนยันเองว่าจะปิดแล้วใช่ไหมปิดอู่แล้ว
ใช่ เป็นอูฐแน่นอนค่ะแน่นอน
เออ
แฟนโอเคไหมคะที่สั่งคน
สามคนโอเคอยู่แล้วครับสามคนก็ happy ดีแหละครับผมก็อ่าผมเป็นลูกคนเดียวฮะก็จริงๆก็ตั้งใจอย่างที่บอกอยู่เรื่อยๆว่าอยากจะมีครอบครัวที่ใหญ่ๆอบอุ่นอยากจะมีลูกหลายๆคนสองคนก็ดีสามคนยิ่งดียิ่ง
ค่ะ
happy ส่วนจะสี่ก็อยู่ที่คนนี้แหละครับผมว่าเขาโอเคถ้าไม่มีก็ก็โอเค happy เหมือนกัน
โน โนตเอ็นที่เราแต่ว่าครอบครัวเราก็ได้แต่หลานชายเนาะอย่างน้องพี่ลีเดียก็แบบเพิ่งประกาศ
ใช่ก็ได้หลานชาย
ผู้ชายหลายคนผู้ชายหลายคน
อย่างภาพครอบครัวที่ออกมาก็แบบหลายคนชื่นชมว่าน่ารักมากๆอะไรอย่างเงี้ย
ก็ขอบคุณครับก็รู้สึกว่าว่าเด็กในวัยนี้นะที่ที่เป็นวัยแบบสามสี่ห้าหกขวบคือจะน่า
ทุกคน ค่ะ
กำลังน่ารักกำลังโซน
รักมาก กำลังสื่อสารกันได้เราจะแบบเริ่มรู้จักกับนิสัยเขาจริงๆการตอบโต้อะไรอย่างเงี้ยก็น่ารักมากแต่ว่าโตกว่านี้แล้วก็ไม่รู้จะเป็นไงนะก็
เออ
ใช่
เราก็พยายามจะเลี้ยงเขาให้ดีที่สุดแหละ
แต่อย่างอย่างดีแลนตอนวัย เท่าเดมี่วันนี้เดมี่แสบมากถ้าทุกคนเห็นก็เขาก็จะแบบ
เออ
enjoy แล้วก็ซนอะไรอย่างเงี้ยดีแลนก็ตอนเด็กๆก็อย่างนั้น แต่ตอนนี้คือโตแล้วก็เรียบร้อยอะไรอย่างเงี้ย
กับครอบครัวที่แบบว่าใช้ชีวิตมีแฟนคลับติดตามขนาดนี้เป็นยังไงบ้างคะเออ
อืม
ก็
จริงๆก็ไม่ไม่ได้รู้สึกว่า
มันก็ไม่ได้ลำบากอะไรมากเลยก็
ใช่คือเขาก็เขาอาจจะมีอาจจะมีคนติดตามคน follow ในในในโซเชียลมีเดีย
ใช่ก็รู้สึก
Facebook หรือ Instagram ต่างๆ แต่ว่านอกเหนือจากนั้นเราก็พยายามจะให้เขาใช้ชีวิตเป็นเป็นเด็กจริงๆ คือเราก็ไม่ได้ไปออกงานบ่อยๆหรอกอาจจะนานๆที่แบบนี้แหละงานใหญ่ๆ
ค่ะ
แต่ว่าหลักๆก็ให้เขาอยู่กันเองอยู่กับเพื่อนๆเขาอยู่ที่โรงเรียนแล้วก็นี่แหละเล่นกีฬากับกับเล่นดนตรีแหละอยากอยากให้เขาเป็นเด็ก
พี่เดียพี่แมนรู้สึกโชคดีไหมกับการที่แบบอ่าเราด้วยการที่เราเลี้ยงลูกเราจะไม่ได้เจอกระแสในแง่ลบเลยอย่างเงี้ยค่ะ
เอ
ก็มันก็
อ
ไม่มีคนมาช่วยเลี้ยง
มันก็มีนะครับ
ก็ก็มีบ้างก็ก็
ไม่มีคนมาช่วยเลี้ยง
มันมันก็มี
ก็มีบ้างอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็แต่ก็ไม่ได้แบบตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ยก็ก็โอเคอะค่ะคือแบบบางทีอาจจะไม่ได้เลี้ยงลูกแบบออกสื่อเยอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ อืมเราก็จะก็จะออกสื่อในในบาง
ใช่
moment ของเด็กๆ
ในช่วงของงานอะไรอย่างงี้มากกว่า
แต่ก็เข้าใจว่าทุกคนก็เลี้ยงลูกเลี้ยงลูกไม่เหมือนกันแหละทุกคนก็มีความคิดเป็นของตัวเองบางทีเฮ้ย
ค่ะ
you ต้องทำแบบนี้สิทั้งๆที่เราทำอีกแบบหนึ่งซึ่งจะมันก็ไม่มีใครผิดไม่มีถูกหรอกจริงๆแล้วมีแค่ความแตกต่างซึ่งเราก็พยายามทำหน้าที่ลูกให้ดีที่สุดแหละแล้วก็อย่างที่ว่าคือตั้งใจจะมีลูกหลายคนเพราะว่าเราก็เราคิดว่าเราสามารถสร้างคนที่มีคุณภาพขึ้นมาได้เราเราพอมีกำลังที่จะเลี้ยงเขาได้แล้วก็พอจะส่งเรียนได้ก็อยากจะให้สังคมมีคนดีๆเพิ่มขึ้น
มันแล้วแต่คน
คนนี้ใครกรี๊ดสุด
ตัวจี๊ดค่ะ
ที่ณตอนที่เราเห็นแต่ว่าคนที่สามก็ยังยังไม่ยังไม่ถ่าย
ยังไม่ค่อยออกฤทธิ์ตอนนี้เดมี่นี่แหละน่าจะดีสุด
<laughs> ด้วยวัยด้วยวัย
คนที่สามตอนนี้ยังแบบยังนิ่งๆก็ไม่ค่อยร้องเท่าไหร่ค่ะก็จะเขาค่อนข้างนิ่งค่ะ
ค่ะ
อืม
เออ
แต่ว่าพอวัยทองสองขวบเนี่ยก็แสบทุกคนนะจากดีแลนกับเดมี่คนที่สามก็เดี๋ยวต้องรอดู
พี่ชายพี่สาวเป็นไงบ้างคะ
คุณเดมี่เขาจี๊ดยังไงครับพี่
เดมี่อะไรนะคะ
เขาจี๊ดยังไงครับ
เขาจี๊ดยังไงเดมี่
จี๊ดมากจี๊ด
โอ้ก็เห็นวันนี้ไหมล่ะคะ
โอ้
ไปนั่งตักเขาได้หมดเลยตอนนี้ป
โอ้
เข้ากับคนง่าย
กติคือ คือเป็นคนชอบชอบเจอคนเยอะๆชอบเจอคนเยอะๆแล้วเวลามาแบบเอ่อไปอีเวนต์หรือว่าไปทำงานกับพ่อหรือก็จะรู้สึกเขา enjoy อ่ะเขาชอบต่างกับพี่ที่เขาจะแบบเงียบๆไม่ค่อยพูดใช่แต่เดมี่นี่คือชอบมากเมื่อกี้เมื่อกี้ก็วิ่งไปถ่ายรูปแบบเข้าเข้าฉากเข้าเฟรมตลอด
อืม นี่อะไรไม่ค่อยชอบ อืม โอ้
โอ้โห
เรียก
เอาใจเอาใจมากมีคนเอาใจเยอะก็เลยแบบว่า
พี่เดียขออนุญาตถามเรื่องภาพครอบครัวหน่อยครับก่อนหน้านั้นปล่อยภาพพี่แมทออกไปหลายคนแบบว่าฮือฮา
ภาพครอบครัวนั่นแหละ
ภาพครอบครัว
โกรธ
ภาพพี่แมทถ้ามีฟองถ้ามีอะไร
ใช่ไหม
อ๋อ
อย่างเงี้ย หลายคนฮือฮา
ภาพฟองสบู่อะแม่
แบบสิ้นปีจะมีอีกไหมอะไรอย่างเงี้ย
เป็นเป็น
หลายคนอาจจะรอส่งท้ายปีอะไรอย่างเงี้ย
คอลเลกชันเป็นคอลเลกชัน ที่ดีนะคะคอลเลคชันขอบคุณแฟน
อันนั้นอะถ่ายกันถ่ายกันเองนะถ่ายกันเล่นๆ
เออ ค่ะ
เออ
แต่ว่า
ไม่คิดว่าจะมีการปล่อยออกสื่อนะ
ก็คือจริงๆแล้วมันมันเข้ากันไงเพราะว่าพ่อพอดีว่ามีมีงานที่แบบเกี่ยวกับการอาบน้ำลูกพอดี
อ่า
เราก็เลยอ้าวมันก็ match กันดีนะลูกน่ารักดีพ่อก็เออก็ดูน่ารักดีเราคู่กันอะไรอย่างงี้
เออ
น่ารักอยู่คน
เออ
เราเน้นเป็นงานใช่ไหม
เดียวนี่แหละ
เราเซอร์ไพรส์ไหมคะหรือว่ามีการบอกกล่าวกันก่อน
ไม่มีบอกเลยครับ
อ๋อไม่บอกไม่บอก
เจออีกทีก็มีคนทักมาเพียบเฮ้ยเห็นรูปนี้ยัง
อ่า
เออ
เป็นตำนานบทใหม่ของการถ่ายรูปเซ็ตครอบครัวเลยไหมคะ
เดี๋ยว
กลัวไปเลยกลัวไปเลยคนนี้
อันนี้ อันนี้ถ่ายเองหรือว่าจ้างช่างภาพไปถ่ายคะ
ถ่ายเล่นๆกันเองนั่นแหละค่ะ
โอ้
แต่ create ดีมากเลยนะคะพี่เดีย
พี่เดียดีมากเลยครับ
ไอ้ความคิดเห็นต้องมอบให้กับพ่อนะคะใครใคร
อ่า
อ่า
ใครจะคิดว่าเอาฟองสบู่ไปแปะตรงแต่ละส่วน
อืม
สรุปสิ้นปีจะ
ได้อย่างนั้นน่ะงานอาร์ตงานอาร์ต
create อีกไหมคะคริสต์มาสหรือว่าสิ้นปีอย่างเงี้ยค่ะ
คริสต์มาสคริสต์มาสซานต้าต้องมาแล้วนะ
มันเป็น moment แบบว่ากันเองนะฮะที่ที่มีการส่งออกสื่อแบบว่าที
อ่า
โดยไม่ตั้งตัวเหรอพ่อ
เดียว ก็
ลุ้นกันใช่ไหมคะลุ้นกันใช่ไหมคะ
เดี๋ยวรอดูครับรอดูครับ
ช่วงคริสต์มาส
รอดู
อะไร
อ่า
รอดูคืนนี้ก่อน
แต่ว่า แต่ว่า
อะไร
โอ้ย
แต่ว่าช่วงที่ผ่านมาพี่แมทก็ฮอตมากๆหลังจากแบบทำหน้าที่พิธีกรอะไรอย่างเงี้ยก็แบบว่ามี
อ่า เขา
อ๋อ
ฐานแฟนคลับมากขึ้น
เรียกว่าเป็น เป็นสามีระดับเอ่อโลกเลย
ระดับแกรนระดับแก
ครับ
ทุกทุกเขาเรียกว่าทุกสารทิศทั่ว
รน
ทุกหัวเมืองในโลก
โลก
ก็ถือว่าโชคดีครับก็ได้ได้ได้ร่วมงานกับมิสแกรนด์อินเตอร์เนชั่นแนลมามาเป็นสิบปีแล้วครับก็ขอบคุณพี่ณวัฒน์ด้วยที่ที่พยายามสอนผมในหลายๆเรื่องแล้วก็ให้โอกาสทำปีนี้โชคดีไปที่
ค่ะ ค่ะ
Indo Production ใหญ่มากนะครับผมแล้วก็มีมีแฟนนางงามมาจากทั่วโลกเลย
ค่ะ
แล้วก็คิดว่าวันนั้นอ่ะคนคนไทยดูกันเยอะเพราะว่าเขาเชียร์อิงฟ้ากัน
ค่ะ
ค่ะ
เพียบเลยเขาก็เป็นแบบว่าความหวังของประเทศแล้วเขาก็เป็นเป็นคนที่เก่งมากๆเลยอ่าก็ก็โชคดีครับก็รู้สึกว่ามันเป็นงานที่เราเราเรารักมากแล้วก็สนุกไปกับมัน
แม้แต่ความหล่อพี่แมทก็ไปกระชากวิญญาณทุกคนตรงนั้นไงคะ
ถูกตาถูกใจ
เดี๋ยวว่าเพราะว่า
อาจอาจอาจจะหล่อที่สุดบนเวทีนะเพราะ
ทราบพี่
เออ
พ่อคนเดียว
เพราะมีผู้ชายคนเดียวเลย มีแต่ผู้หญิง
ก็บอกว่าต้องมอบมงให้เลย
โอ้โห
ไม่แต่คิดว่าเพราะว่าพี่แมทพี่แมทไปบวชมาด้วยก็เลย
ขอบคุณครับ
อ่า
แบบผมเพิ่งขึ้นก็
อ๋อเป็นกลุ่มเลย
อ่า
อ่า
เลยเป็นทรงผมใหม่ด้วยอะไรอย่าง
อ่า
แต่คนที่คนที่ชื่นชมว่าคนมง
งี้ค่ะ
จนคุณ
ที่แท้จริงคือพี่ลีเดีย
จน ไม่จนจนคุณแม่ต้องออกมาเคลมว่า
เออ
แม่ต้อง
ตัว
คนมงที่
เขียนว่าฉันนี่แหละ
จริง
แท้จริงคือพี่ลีเดียรู้สึกยังไง
ตัวจริง
โอ้
บ้างคะ
ยไม่ขนาดนั้น
แม่แม่ว่าไงกับกระแสนี้ภูมิใจในสามไหม
ก็ขำ ก็รู้สึกว่าโอเคถ้าเขามีคนชื่นชอบอะไรอย่างงี้ดีค่ะแล้วก็เป็นทรงผมทรงใหม่ตอนแรกเด็กก็แบบแอบไม่มั่นใจเพราะไม่เคยเห็นผมเขาสั้นแบบนั้น
ค่ะ
อืม
แต่ว่าพอตัดออกมาแล้วทุกคนบอกว่าอุ้ยพ่อดูเด็กลงพ่อดูเด็กลงแล้วก็อ่าโอเคดีเลยพ่อพ่อหล่อขึ้นไง
อ่า
ตัดผมสั้นตลอดนะไม่ไม่ยาวแล้วนะ
อย่างจนถึง อย่าง
โอเคโอเค
พี่เดียอย่างจนถึง
ไม่ยาวแล้วนะ
ได้ละ
ทุกวันนี้เขายังหล่อไม่ส่างไหมคะ
โอ้ย
เออ
ยิ้มยิ้มยิ้ม
เออ
ยิ้มหน่อยยิ้มให้ทุกคนดูหน่อยหล่อไม่ส่าง
พี่เดียแต่เห็นพี่เดียลงรูปด้วยใช่ไหมครับลงรูปเหมือนว่าตัวพี่แมทเองแบบโดนคุกคามเกี่ยว
ขอบคุณครับ
อ่ามันจะมีแบบ
กับคอมเมนต์
อ๋อ
เออคอมเมนต์คุกคาม
อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
กับการที่ได้ไปทำหน้าที่
ด้วยพี่
คุกคามทางโซเชียลอะไรอย่างเงี้ย
พิธีกร มันเกิดอะไรขึ้นครับพี่
คือเห็นว่ามันมีกระแสมาอะไรเงี้ยว่าโดนคุกคามแต่เอาจริงๆเดียก็ไม่ได้ไปดูในในส่วนของ
เออ
detail เท่าไหร่ก็เลยแบบไม่ค่อยรู้ว่าเขาพูดอะไรบ้างแต่จริงๆแล้วก็ไม่ได้ไม่ได้ซีเรียสอะไรมากค่ะก็
ค่ะ
อืม
แบบปล่อยปล่อยผ่านปล่อยผ่าน
อืมอ่านไม่ออกมันเป็นภาษาเวียดนามอะครับอ่านไม่ออก
เออ
อ๋อรูปนั้นเหรออ๋อโอเคโอเคเห็นแล้วอ๋อรูปนั้น
แต่บางคนก็มาทำแบบมันเป็นศัพท์แสลงนะพี่แมท
มันเป็นศัพท์ที่ว่าเราแปลคำนิดนึงมัน
จำได้แล้วจำได้แล้ว
เออจำได้
จะเปลี่ยน
จำได้แล้ว
เลยนะ
เอาเหรอมันอ่าน
จำได้แล้วโอเคจำได้แล้ว
เพราะเราไม่ได้เจอกันไง
ว่าอะไรเหรอฮะ
เพราะถ้าอ่านดีๆมันจะอ่านออก
เออ
อ่านว่าอะไรอ่านว่าอะไรฮะ
อุ้ย
แม่โอ้ย
อุ้ย
มันออก
มันมัน
พ่อ
มันออกไม่ได้
ได้
พ่อพ่ออย่าพูดเลยพ่ออย่าฟัง
เรา
แม่รู้สึกยังไงบ้างที่
เลย
ก็เดี๋ยวแล้วว่ามันตล
ที่ที่ ไงบ้างที่แบบคนมันมันไปจับจ้องเกี่ยวกับเรื่องอย่างนั้นมากกว่า
เออ
จริงๆก็ไม่สนับสนุนเรื่องแบบนี้อยู่แล้วล่ะครับผมส่วนตัวผมนะคือก็เป็น เป็นเป็นผู้ชายเอาจริงๆก็ผ่านอะไรมาเยอะแล้วแหละผ่านข่าวอะไรมาเยอะแล้วเราก็พยายามจะไม่ให้มีมีเรื่องราวเยอะสักเท่าไหร่เพราะว่าเราก็ไม่อยากให้คนในบ้านเครียดเราก็ไม่อยากจะเครียดเองเพิ่งเพิ่งบวชมาด้วยแต่ว่ายังไงเรื่องแบบนี้ก็ผมว่ามันมันก็ไม่ค่อยเหมาะสมในในสังคมเดี๋ยวนี้มันจะไม่อยากให้มันมีตัวอย่างที่ที่ไม่ดีเพราะฉะนั้นก็ถ้าพี่ๆนักข่าวสามารถที่จะ มีการแบบว่า รณรงค์หรือมีการตักเตือนในเรื่องแบบนี้ก็ก็ควรจะช่วยกันตรงนี้ครับก็ขอบคุณมากเลย
แต่เอาจริงๆนะว่าโพสต์นั้นคือคงออกมาโดยแบบไม่คิดว่าเป็นเขาคงขำๆมากกว่าคงไม่ได้แบบลงมาแล้วแบบซีเรียสที่แบบจะ
อาจจะเขียนเล่นๆ
เออ
คุกคามขนาดนั้นคือเดี๋ยวว่าเขาลงเป็นแบบฮาๆของเขามากกว่าอะไรเงี้ยถ้าเราไม่ไม่ได้คิดมากก็คงไม่อะไรมากแต่ว่า
อืมแต่ไม่อยากให้คนอื่นโดนแบบจริงจัง
คือ อ่าใช่ถ้าโดนแบบจริงจังแล้วเขาตั้งใจมาเพื่อคุกคามอันนี้ก็จะเป็นอีกเรื่องนึงแต่เดี๋ยวว่าอันนี้คือเขาลงเป็นเหมือนแบบขำๆของเขาอะไรเงี้ยค่ะ
เข้าใจเจตนาของเขา
ใช่ก็เข้าใจเจตนาของเขามากกว่าค่ะ
โอเคค่ะขอบคุณ
โอเคครับพี่แมทพี่เดียขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
มากครับพิเศษ
พี่แมทพี่เดีย อินเสิร์ตหล่อๆสวยๆแม่
อินเตอร์ก่อน